สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบห้า ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ก็มีเตะกันอยู่ เจ็ด คู่ด้วยกัน เริ่มกันที่โมนาโกเปิดบ้านเสมอลอริยง สองสอง อองเช่แพ้น็อง หนึ่งสาม ดิชงแพ้ให้กับนีม ศูนย์สอง เม็ดแพ้ให้กับสตาร์บุก หนึ่งสอง แลนแพ้ให้กับแซงเอเตียน ศูนย์สอง ลีลเสมอกับแรส ศูนย์ศูนย์ และก็บอกโดเสมอกับโอลิมปิกมาร์เซยไป ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งเป็นลีลฮะ เก็บไป ห้าสิบห้า คะแนน อันดับสอง ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่ามี ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับสาม โอลิมปิกลียง ห้าสิบสอง อันดับสี่ โมนาโกมี สี่สิบเก้า อันดับห้า แลนมี สามสิบแปด แล้วก็อันดับหก ลองครับมี สามสิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ย อันดับ สิบแปด น้องครับมี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับ สิบเก้า นีม สิบแปด แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ ดีชงมีอยู่ สิบห้า คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเอ็มบัปเป้ที่ยิงไป สิบหก ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบหก วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์มีเบรสเจอกับลียง แซงเอเตียนพบแหล่ง แล้วก็น้องจะเจอกับทางโอลิมปิกมาร์เซย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์มีมงปริเย่เจอแลน ลองพบกับดีชง นีสเปิดบ้านเจอเม็ด นีมเจอกับทางบอกโด สตาร์บุกพบอองเช่ ลอริยงครับจะเจอกับลีล แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเจอกับโมนาโก